สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ชาว Facebook และก็ผู้ติดตามของเดือนเพ็ญเด้อค่ะเด้อ อันมื้อนี้เดือนเพ็ญก็สิพามาหาเห็ดคือเก่านั่นค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ เป็นมื้อวานบ่ได้หาค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาหาวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์อัน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเนาะค่ะเนาะยี่สิบสามเดือนแปดสองห้าหกสามเนาะจ้ะเนาะ กาจังหันแล้วคือเก่าค่ะ จังหันแล้วแล้วก็มาหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งเด้อมื้อนี้ว่าสิได้เห็ดหยังเด้อค่ะเด้อ เบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะไปหาเริ่มหาน้ำกันเลยเนาะค่ะเนาะ หาเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เห็ดกอเห็ดดินมันออกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิหา ไปเข้าไปหา เดินหาละจ้า หมองนี้มันเคยขึ้นเนาะค่ะเนาะ จ้า อันนี้เห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ ค่ะนี่ หนึ่งดอกนะคะ อันนี้ค่ะแม่นะคะสิเปิดให้เบิ่งจ้ะ สองจ้ะ นะคะนี่เด้ได้แล้ว พอได้อยู่นะคะ เจ้าของเพิ่นกำลังสิย่างมาเห็นปะคะ เห็นปะคะ <laughs> ขอเสดอคุณหอยทาก ขอ <laughs> นี่ค่ะเห็นปะคะเพื่อนๆคะ นี่เด้ นี่ค่ะ นี่เด้ ชัดๆเนาะค่ะเนาะเห็นปะคะ เมื่อคืนฝนกระตกคือเก่านั่นแหละค่ะ ขึ้นของวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ตกเบิดขึ้นดีๆนะคะนะ เห็ดก็ขึ้นเด้ดีเด้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็นปะคะ อีกดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่อีกหนึ่งดอก อันนี้อีกหนึ่งดอก นี่เด้จ้ะเห็นปะคะ เห็ดก่อหรือเห็ดแดงหรือ เห็ดน้ำหมากค่ะมีสามชื่อสี่ชื่อนะคะ บางคนก็เอิ้นเห็ดกอเนาะค่ะเนาะบางคนก็เอิ้นเห็ดน้ำหมากบางคนก็เอิ้นเห็ดแดงเนาะค่ะเนาะแต่เดือนเพ็ญนี่เทิงน้ำเทิงน้ำหมากเทิงแดงเทิง เห็ดกอเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะงามเลยค่ะ นี่เด้เห็นไหมคะ สวยค่ะสวยค่ะ ดอกนี้งามนะคะ หาอีกเนาะค่ะเนาะ หาอีกหาอีก เคยขึ้นแล้วก็หาอีก หาเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่เห็ดกอนี่เด้จ้ะเห็นปะคะเพื่อนๆคะ เงื่องเลยค่ะเห็นปะคะอุ้ยจุ่มบุ่มจุ่มบิ่มอยู่นะคะ นี่ค่ะเห็นปะคะ นี่ค่ะเสียออกให้เบิ้ง มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อ เสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเดือนแปดหกสามนะคะ มื้อนี้มื้อวานนี้พาลูกไป เฮ็ดแขวนะคะเลยบ่ได้มา เสียดายอยู่ค่ะอยากมาอยู่ ดีค่ะเห็นไหมคะ จุ่มบุ๋มจิ้มบิ้มอยู่นะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ จ้ะ เอาเลยเนาะ งามอยู่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เห็ดแดงนะคะเนาะ เป็นเห็ดธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็หาในวัดคือก่อนโอ้ยอุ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 ้ยอันนี้สามดอกเลยค่ะเห็นบ่คะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคะนี่เด้ท่านผู้ที่ตามคะนี่ค่ะ สามดอกเลยจ้ะโอ้ยยังงามเลยค่ะ เอาเลยเนาะค่ะเนาะ ขนาดบ่ได้มาหาเลยค่ะมือว่านนี่ บ่ได้มาหา นี่ค่ะ หนึ่งว่าคนสิมาหาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ อันแปดโมงเช้าอยู่ค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็จังหันแล้วค่ะมาหาเห็ดค่ะก็เลยหมานนี่ดีกว่าวาย อุโจปดาปะจุปะจุอุยดาปะจุอุย นะคะ ไปหาต่อเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่เจออีก ถ้าได้เจอเพื่อนแล้วก็เจอไปเรื่อยๆเลยค่ะเห็ดเห็ดกอหรือเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนี่แหละค่ะ แกงแซ่บแซ่บ นะคะ หาอีกค่ะหาอีก นี่อีกบอนี่เด้จ้ะ เห็นบ่คะอุ้ย นี่อันนั้นนะคะนี่เด้ค่ะ เพื่อนๆคะนี่เด้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ปังอังอันนี้ เห็นไหมคะ มาเด้อค่ะมาเก็บน้ำกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเก็บเห็ดกับเดือนเพ็ญเด้อเห็ดป่าค่ะบ่แม่นเห็ดปลูกนะคะ ปลูกบ่ได้ค่ะบ่มี <laughs> ที่ไร่ที่นาคือเขานะคะ หาอีกจ้ะหาอีก ก็ย่างไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เพื่อจะเจออีก เจออีกกระโซกดีเด้อค่ะ นั่งมาหาเห็ดกับเดือนเพ็ญเด้อค่ะเด้อมวนเด้อค่ะ หาผู้เดียวกับมวนเด้อค่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะหาเห็ดนี่ <laughs> มวนอยู่ผู้เดียวว่าซั่นว่า นี่ค่ะ เพื่อที่เจอเห็ดหยังอีกนะคะ เจอสางหลางคือสิ ไข่เนาะค่ะ <laughs> เมื่อวานบ่ได้มาหาเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้ผู้ติดตามแล้ว อันหมู่ใน YouTube ใน Facebook เบิ่งนะคะ พาลูกไป ใส่รีแท่หนึ่ง เพิ่นดัดแขวแขวเพิ่นมันบ่งามค่ะ อู้ดอกนี่เฒ่าเลยเด้ค่ะเฒ่าแล้วค่ะ บ่ได้ซ้ำค่ะ นะ เจอแล้วจ้ะเห็นบ่คะ เห็นบ่คะเพื่อนๆเห็นเห็ดบ่คะ หนึ่งดอก สองดอกนะจ๊ะ เด้ เด้เด้เด้เห็นบ่คะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปิดออกแล้วก็หยิบเลยค่ะ บวบอุ้ยงามงามงามนะคะ งามค่ะงาม อันนี้แมนบ่คะ รุ่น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 แมนนะคะ รุ่นรุ่นแมนบ่ แมนบ่คะอุ้ยแมนค่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้วนะคะ เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วอุ้ยใส่ได้อยู่ค่ะเฒ่าว่าสันว่าใส่ได้อยู่ค่ะ นี่แหละค่ะเห็ดน้ำหมากนะคะ ถือฝนค่ะนี่ เพิ่นก็เลยแบ่งในจักหน่อยนะคะ เคลียร์มาอีกนะคะเนาะ อ่าดอกนี้เนาะค่ะดอกนี้กำลังพอดีงามเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ นี่ดอกนี้ค่ะ นี่นะคะ เด้ จ้ะ มา พายางต่อเนาะค่ะเนาะ ได้เห็ดแดงหลายดอกเลยเด้ค่ะ สิบกว่าดอกเลยเด้ค่ะ ก็เคี่ยหาจังสีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นถ้าเพิ่นสิขึ้นแล้วเพิ่นก็ขึ้นนี่เด้ จ้ะเห็นปะคะ นี่เด้นี่ค่ะ โอ้ย นะคะโชคดีแท้มื้อนี้เจอติดติดกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็แม่นนะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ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  แม่นอยู่ค่ะแต่ว่าเถานะคะแต่ว่าอุ้ยบ่เถานะคะแต่ว่ามุนค่ะเห็นบ่คะมันมุน อีกดอกหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่ งามค่ะดอกนี้ใส่ได้นะคะ อันนี้ดอกตุ่มมันค่ะ ยังหน่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าก็โอเคเนาะเดือนเพิ่นก็มักซ้ำนี่แหละค่ะ ล้างดีๆนะคะนะ แกงนะคะ ใส่ผักอีตู ใส่ปลาแดกจังน้อยใส่ผงชูรสได้หลาย <laughs> ไม่ได้ค่ะบ่เล่น มื้อนี้เดือนเพ็ญอาจสิเว้าดูแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานบ่ได้เว้า บ่ได้เว้ากับเพื่อนๆก็เลยเว้าดูเนาะค่ะ เคลียร์หาต่อนะคะ มีอีกบ่ หาอีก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  ถ้าเพิ่นได้มีแล้วก็เพิ่นถ้าเพิ่นได้ขึ้นนะ เพิ่นก็ขึ้นอยู่สั่นละค่ะ อันนี้ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เด้ นะคะนี่ค่ะ จ้ะ งามจ้ะ หาอีกหาอีกเพื่อสิเจออีกนะคะ หาไปเรื่อยๆ มาหาต้องใจเย็นๆนะคะเนาะ เดือนเพ็ญคนหาเห็ด หาได้ตลอดหน้าฝนนี้ เบิดหน้าฝนแล้วก็ จักสิไปหาใส่เลยค่ะโอ้อุ้ยเจอแล้วค่ะเห็ดทานนะคะ เห็ดทานค่ะเห็นปะคะเพื่อนๆค่ะ อุ้ยโชคดีนะคะเห็ดทานค่ะ นี่เด้เห็ดทาน ค่ะยังหน่อยอยู่นะคะ อุ้ยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เด้ นึกว่ามันสีบัวแมนนะคะแมนค่ะเห็นปะคะ ว้ายงามค่ะ จุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่นะคะ นี่ค่ะเห็นปะคะเห็ดทานจ้ะ งามค่ะ โอ้เขาท่าเขาท่า เคลียร์หาอีกนะคะ ถ้าเพิ่นได้ขึ้นเพิ่นขึ้นเป็นหมูนะคะ หมูบ่เป็นหมูแค่สามดอกเพิ่นนั่นบ่ คิดว่าวะ <laughs> อันนี้เห็ดหยังอันนี้เห็ดหาดค่ะ อันนี้เห็ดหาดนะคะ เด็กค่ะเห็ดหาดค่ะ เห็ดหาดเห็ดหาด อันนี้เห็ดแดงนะคะแต่ว่าแก่แล้วนะคะเราไม่เอานะคะ แก่แล้วค่ะเพราะเมื่อวานไม่ได้มาเก็บ ก็เลยแก่นะคะ นี่ค่ะ ยางมาได้สักพักนะคะเห็นปะคะ แหมเห็นแล้วคะเพื่อนๆขา เดี๋ยวสิหามาคุยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ได้เห็ดละโงกนะคะ ตอนที่ว่าเก็บเห็ดละโงกบ่ได้ทายค่ะ ค่ะฝ้าวน้ำจังหันนะคะเห็นพอดีนะคะเนาะ นี่ค่ะได้สองหน่วย สองหน่วย เอ๊ะอีกลูกหนึ่งไปใส่เนาะนี่เลยค่ะเห็นปะคะ สามลูกนะคะ สี่ลูกจ้ะนี่เลยค่ะเห็นปะคะ เห็ดนะอันนี้เห็ดทานค่ะ เห็ดทาน เจอเมื่อกี้นะคะ เห็ดแดงเห็ดดินนะคะ เห็นปะคะตอนที่ก่อนที่เดือนเพ็ญสิเขาไปสวดมนต์จากหันนะคะ นี่แหละค่ะเห็นปะคะ ได้หลายอยู่ด้วยค่ะอ่ะยางต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกเถาเนาะค่ะเนาะเถาแล้ว หาอีกหาอีกค่ะ เพื่อจะเจอเห็ดทานอีกนะคะ เห็ดทานนี่แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีโคตรแซ่บเลยแหละขออนุญาตว่าบ่ม่วนนะคะโคตรแซ่บค่ะบอกเลยค่ะ เห็ดสีดำ ไม่น่าจับก็เป็นมือกันมือก็เป็นสีดำเลยค่ะแต่ว่าหังแซ่บ มืออื่นนะคะว่าเดือนเพ็ญว่า จะไปลงท่านนะคะ โอ้โหว่าสิได้ไปวะนะคะลงท่านอยู่อัน วัดป่าบ้านทงนะคะ ว่าสิไปลงท่าน มื้ออื่นไปลงท่านน้ำเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า โอ้ยเพิ่นแจกของหยังลงท่านนี่ มันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะม่วนม่วนเลยค่ะ เดือนเพ็ญกะสิ ไปรับของแจกกับเพิ่นว่าซั่นว่า <laughs> กินของแจกละ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะสิบอกให้ บ่ได้ว่าเล่นเด้อค่ะ เดือนเพ็ญ ก็กินไอ้อยู่ได้พอ ของแจกของท่านนี่ล่ะค่ะ กินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงว่าซั่นว่า หาไปเรื่อยๆนะคะเนาะ กับตะกร้าคู่กายคือเก่านั่นแหละค่ะ บ่ได้เปลี่ยนตะตะกร้าหรอกค่ะตะกร้านี่หาเห็ดมานหมานเลยค่ะ หาเห็ดมานอีหลีเลยค่ะตะกร้าใบนี้ หาไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เห็นไหมคะ นี่เขาได้เจอเนาะ หาไปเรื่อยๆเอ๊ะที่ว่าเจอ ทางที่ก่อนเนาะเนาะ เพราะว่า บ่เจอเขาก็ย่างเร็วแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาท่านผู้ชมนะคะ และท่านผู้ติดตามนะคะ เห็ดดินค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดดินค่ะเห็นไหมคะ จุ่มบุ่มจิ้มบิ่มเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เจ้าค่ะ อ๋อเห็ดปวกไปไทยเพิ่นบอกให้ อันปู่เพิ่นบอกให้ไปเบิ่งเห็ดปวกว่าซั่นว่า มา มาเบิ่งเห็ดปวกนะคะ
แต่แต่มันดอกว่าไงวะ
เจ้าค่ะ มาเบิ่งเห็ดปวกนะคะ นี่ เพิ่นว่า สิพามาเบิ่งเห็ดปวก ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ นี่เลยค่ะ เห็ดปวก อันนี้เห็ดปวกนะคะ อันนี้เห็ดปวกค่ะ ดอกหน่อยนะคะ แต่ว่าเดือนเพ็ญก็เอานะคะ อันนี้เห็ดดินค่ะ เพื่อนคะ เห็นไหมคะ เห็ดดินค่ะ อืม นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ด นะคะ เห็นไหมคะ ดอกหน่อยค่ะ แต่ว่าก็เอาคือเก่านะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ อืม <laughs> เฮ็ดจังใดล่ะคือสิพอ